สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากภาพชีวิตได้พาไปเยี่ยมชม และเรียนรู้รากเหง้าของโคราช ในตำบลโคราช อำเภอสูงเนิน ผ่านปราสาทสำคัญทั้งสามปราสาท ได้แก่ ปราสาทเมืองเก่า ปราสาทโนนกู และปราสาทเมืองแขก ภาพชีวิตก็ยังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ เพราะในละแวกเดียวกัน ยังมีอาณาจักรขอมโบราณ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของชาวโคราช เรียกว่า ศรีจนาศะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือ เมืองเสมา
อ๋อยังเป็นโพนอยู่
ตั้งอยู่ที่ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน
เมืองเก่าแต่ก่อนเรามา
จังหวัดนครราชสีมา
เป็นมรดกสืบทอดกันมา ศิลปะล้ำค่าทางวัฒนธรรม ปราสาทหินดินเผาแตกหักร่องรอยจำหลักมีมาตั้งแต่ขอม สร้างคันคูกำแพงดินล้อม ห้วยไผ่ไหลอ้อมหล่อเลี้ยงผู้คน
ภาพชีวิตจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจร่องรอยอารยธรรมที่ยังหลงเหลือในปัจจุบัน
พระคทัตศรีสุนทรประกรมกษัตริย์รุ่งเรืองสมเมืองเสมาระบือศรีสุนทรวรมันเรื่องชื่อ
ศรีจนาศะไม่รู้นะผมสันนิษฐานเอานะเรื่องดูศรีสัชนาลัยใช้ตัวสอรอเหมือนกันศรีเทพนะ อ่า ศรีสนาสะศรีเทพศรีสัชนาลัย อะไรตั้งหลายๆสีในยุคนั้นอ่ะ เมืองพวกนี้มีมานับพันปี ก่อนขอมอีกนะ ก่อนขอมอีกนะ
ความเชื่อมโยงมันคืออะไรครับ
ก็คือเมื่อก่อนเลยชุมชนสมัยโบราณเนี่ย มันก็จะเป็นแหล่งของที่อยู่ของคนเป็นกลุ่มเป็นก๊ก ก๊กก๊กใครก๊กมันก๊กใครมีมีความเป็นอิสระแล้วก็ปกครองกันเองจริงๆมันมีเมืองหลักๆที่เป็นเมืองที่เข้มแข็งอยู่แล้วเช่นคำว่าโคขะละสุคือโคคือโคราชคะคือเขมรหรือขอมสุคือสุโขทัยละหรือคือนครศรีธรรมราช มันเป็นก๊กที่ใหญ่มาก พอมาจนถึงในสมัยของอ่า อยุธยาเนี่ยถึงได้รวม รวมแต่ละก๊กนี่เข้าไปรวมมาเป็น ประเทศสยามรวมเป็นประเทศไทยจนกระทั่งมาสู่ยุครัตนโกสินทร์ปัจจุบัน อ่าอันนี้มันศตวรรษที่สิบห้าปีพศหนึ่งพันห้าหกร้อยอ่ะประมาณห้าร้อยกว่าหกร้อยอ่ะนี่เขายังมีแนวกำแพงคู เป็นคูคันดินไม่ต่างจากยุคที่พระนารายณ์มาสร้างเมืองใหม่ที่นครราชสีมาปัจจุบันเนี่ย คงใช้หลักเดียวกันมีทางเข้าถ้าหากเป็นถ้าหากเป็น วิธีคิดของคนโบราณดั้งเดิมที่เป็นแบบเหมือนนี้นะก็คือมีคันคูล้อมเมืองอันนี้ยาวเป็นกิโลนะฮะจากฝั่งด้านสุดนี้ไปอ้อมเมืองแคว้นศรีนาศาสตร์เนี่ย แล้วก็ไปถึงหมู่บ้าน มีแคว้นอยู่ข้างในอ่ะยาวเป็นเป็นกิโลเลยนะที่ ผมว่า มันเป็นความ ทันสมัยของวิธีคิดของคนโบราณเมื่อปีพันหกร้อยอ่ะ เพราะว่าอย่างนั้นก็คือมีคันคูเพื่อไว้ดูแลเมืองมีทางเข้ามีอะไร
อันนี้คือคูเมืองเก่าใช่ไหมครับ
คูเมืองเก่าเป็นโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมเก่า
คูเมืองนี่คือประโยชน์ของคูเมืองคืออะไรครับ
ก็คือกันคนอื่นลุกลานได้ง่ายอ่ะรั้วเป็นรั้วน้ำอ่ะกว่าจะตีฝ่ากำแพงก็ไปได้เหมือนเห็นในหนังเห็นไหม
แล้วทุกวันนี้คือตอนนี้สภาพเป็นไงบ้างครับที่เห็น
อันนี้เขามาทำใหม่นะกรมศิลป์มาทำใหม่ประมาณสักสิบกว่าปีหรืออะไรเนี่ยถ้าที่ผมจำได้สิบกว่าปีเขามาอ่า เขา เอาโครงสร้างอ่ะมาแล้วก็มาขุด ใหม่มาขุดลอกกันใหม่ แต่สภาพความเป็นจริงตั้งแต่เป็นแคว้นศรีราชไม่ทราบว่าอยู่ในสภาพนี้หรือเปล่า เพราะเมื่อก่อนเป็นป่าตรงนี้ถือว่าริมดงพญาไฟเลยนะตรงเนี้ย
พักทัศน์ศรีสุนทรประกรมกษัตริย์รุ่งเรืองสมเมืองเสมาระบือศรีสุนทรวรมันเลื่องชื่อ
เนี่ยเมืองเสมาเข้ามาอยู่อาศัยสมัยธราวดีราวพุทธศตวรรษสิบสองเป็นต้นมานะ ช่วงพุทธ ศตวรรษที่สิบห้าเมืองแห่งนี้อาจมีความสัมพันธ์กับแคว้นศรีจนาศะเนื่องจากค้นพบหลักศิลาจารึกโบราณ นะ สถาน บ่ออีกากล่าวถึงพระราชอาณาจักรศรีจนาศะ
พี่แดงครับเมืองเสมานี่มีความเกี่ยวโยงหรือว่าเชื่อมโยงกับแคว้นศรีจนาศาสตร์ยังไงครับผม
ผมคิดว่าไอ้เมืองเสมาเนี่ยมันเป็นชื่อใหม่ ก็คือ พอดีเขามาขุดเจอ มาขุดเจอเสมาธรรมจักรอ่ะพอไปเจอของโบราณที่มีคุณค่า ก็เลยตราสถานที่นี้ว่าเป็นเมืองเสมานะมันก็คือเสมาธรรมจักรมันเกิดในยุคผมว่านี่แหละยุคของแคว้นศรีจนาศะนี่แหละแต่ว่าคนเราเพิ่งมาเจอภายในไม่กี่ปีนี่เอง
ยายเห็นอย่างนี้มานานยังครับ
เกิดมาก็เห็นโลด
แคว้นศรีจนาศาสตร์นี่ก็คือว่าใหญ่โตแล้วก็กว้างขวางขนาดไหนครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่น่าจะเลยแหละคุณคิดดูดิ คุณคิดดูอาณาจักรนี้นี่วังขนาดนี้แล้วอะ คุณดูคุณดู location ดูสถานที่ตั้งต่างๆเนี่ย
ว่าว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
โอ้ ใช่ นับเป็นพันๆไร่ที่เรามองเห็นเนี่ยอยู่ในรั้วคันคูดินต่างๆตรงนี้เป็นรอบพระราชฐาน
สายลม
มีโอกาสได้มาเห็น
ผ่านขุนเขา
สิ่งที่
ทอด
ทั้งที่อยู่ในบ้านเกิดของตัวเอง
และเลียง
แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ดาวลอย
มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ ไม่ไม่ไม่รู้จริงๆแต่ได้มาเจอแล้วก็มีความรู้สึกว่า
เรียงรายอยู่เกลื่อนกา
ภาคภูมิใจแล้วก็อยาก มีโอกาสได้มาอนุรักษ์ได้มาดูแล
โอบกอดขุนเขา ด้วยลมหนาวพัดผ่านมา องค์พระนา ยังคง หลับไหล
มองเห็นภาพนี้บางทีก็นึกนะครับนึกถึงวัฒนธรรมเก่าๆแล้วก็การดำรงชีวิตของคนดั้งเดิม รากเหง้าของของของโคราชนะครับ แล้วก็ มาดูทีนึงคือเสียใจอีกนิดนึงคือคือมันโดนทำลายไปเยอะโดนขโมยโดนอะไรไปเยอะนะครับจริงๆแล้วไอ้ ของพวกเนี้ย ต่างๆพวกเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยจริงๆเป็นของชาติเป็นของโลกเลยนะครับไม่ใช่ของไม่ใช่ของเราคนเดียว เราเราจริงๆน่าจะช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันดูแลสถานที่อย่างเนี้ยคือให้ให้คนต่างบ้านต่างเมืองเข้ามาดูบ้าง แล้วก็คนในพื้นถิ่นเนี่ยในในท้องถิ่นที่นี่ก็ควรที่จะ มีส่วนร่วมในการดูแลนะครับมันจะ ส่งผลดีนะครับ ทั้งหลายๆ
ไหล
หลายๆเรื่องนะครับ
ลี ลิงร้องก้องดัง ในราวป่า ผู้ผาท้าลมสู้ลมมาเนิ่นนาน ไม่เคยหวั่น ไม่เคยท้อไม่ช่อชน ดังคนผ่าน ขุนเขา ดุจสะพานเชื่อมเผ่าพง ดำรงพัน
พี่แดงครับอ่าแคว้นศรีจนาศาสตร์นี่ก็คือพัวพันเกี่ยวดองไงกับโคราชครับ
อ๋อก็คือเป็นรากรากชาติพันธุ์ต้นกำเนิดชาติพันธุ์โคราชอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นแคว้นเดียวที่อยู่นอกเขตกัมพูเทพคือไม่ขึ้นตรงต่อขอมตอนนั้นนะและสิ่งที่แน่ชัดเลยว่าคือนับถือศาสนาพุทธที่นี่นับถือศาสนาพุทธ อ่าคือ ด้วยเหตุผลว่าคืออังสเทพผู้ครองนคร แคว้นศรีนาศาสตร์เนี่ยมีตอนหนึ่งบันทึกอยู่ในหลักศิลาจารึกบ่ออีกาเนี่ยบอกว่าอังสเทพได้มอบ อ่าพระสุสัตว์และข้าทาสบริการให้แก่พระภิกษุสงฆ์เป็นหลักฐานยืนยันว่าแคว้นนี้ ตรงถิ่นเดิมของคนโคราชเดิมนี้นับถือพุทธศาสนา
แคว้นศรีจนาศะในวันนี้ แม้จะล่มสลายไปพันกว่าปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังหลงเหลือหลักฐานสำคัญอีกหนึ่งอย่างต่อชาวพุทธ นั่นก็คือพระนอน หรือพระพุทธไสยาสน์ และธรรมจักร ซึ่งสร้างขึ้นจากหินทราย ทั้งสองสิ่งนี้ตั้งอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมาราม ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน
อ่าความสำคัญของพระนอนกับเสมาธรรมจักรคือยังไงครับผม
พระนอนนี่เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์นะเสมาธรรมจักรนี่เป็นเครื่องหมายของ พระพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนา
อ่าอย่างพระนอนนี่ก็คือมีความพิเศษผมเห็นก็คือว่าองค์ใหญ่มากเลยแล้วทำจากอะไรครับ
หินหินทรายแดง เป็นหินที่เขาเอา หินก้อนใหญ่ๆมาประกบติดต่อกันหลายๆหลายๆชิ้น แล้วก็แกะสลักเอาเป็น รูปพระพระนอนยังจะเห็นได้พระเศียรของท่านนั่นน่ะเป็นหินสี่ก้อน ตรงพระศอคือคอนั่นเป็นเป็นหินอีกอีกก้อนหนึ่ง ทีนี้ไหลไปหาพระบาทนั่น เอ่อเป็น หินก้อนเดียวตัวนั้นองค์ใหญ่มีความยาวสิบสิบสามเมตร สูงจากข้างล่างถึงถึงไหล่น่ะ สองเมตรแปดสิบเซน
เป็นอารยธรรม คู่ขนานนะ ระหว่างพุทธกับพราหมณ์ เหมือนที่เราได้กล่าวว่าปราสาทเมืองแขกโนนกู่เมืองเก่าอันนั้นเป็น วัฒนธรรมแบบพราหมณ์ มาอีกฝั่งด้านนี้ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก อารยธรรมสองฝั่งนี้มันลื่นไหลเข้าไปหากันและที่นี่คือพุทธศาสนา
ตรงจุดนี้ก็คือเป็นหลักฐานอย่างหนึ่ง
โอ้แน่นอนครับแน่นอน
ที่ที่บอกให้เห็นว่า
อ่า
เห็นกันจะๆเลยว่า
อ่ามันมีทั้งพราหมณ์และพุทธอยู่ร่วมกัน เป็นวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นานกาลแล้ว
อย่างสงบสุขเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่านี่คือ เสมาธรรมจักรที่อยู่คู่กับพระนอนเมื่อก่อนนี้ แต่ว่าจะเห็นว่ามีสอง ใบเสมาสองอันอันข้างล่างนี่เป็นของเทียม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเขาสอนนักเรียน แล้วเขาทำรูปแบบ ให้เหมือนกับเสมาองค์จริง เมื่อเสร็จแล้วเขาก็เลยเอา เอามาไว้ที่นี่แต่ว่าไม่ใช่ของของจริงหรอกเนี่ยมีเป็นของทำด้วยปูน
อ๋อ
แต่ของจริงแท้ๆนั่นองค์ที่อยู่ในกรอบ
ก็ถือว่าถ้าไม่นับรอยแตกนี่ก็คือค่อนข้างแบบสมบูรณ์เลยนี่ครับ
รอยแตกจากข้างบนลงล่าง ตอนแรกนี่ไม่แตก ที่นี่เห็นมันจมดินอยู่ ชาวบ้านนี่แหละ ชาวบ้าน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 นี่แหละช่วยกันใช้ไม้น่ะนะ ไม้เอาไปงัดงัดให้ อ องค์ไอ้ใบเสมานี่ขึ้นขึ้นแต่ว่ามันทานน้ำหนักงัดไม่ไหวก็เลยแตก
คือจริงๆแล้วคน ถ้าหากมันได้การพูดคุยได้มีการศึกษาเรื่องราวแล้วก็มีมีความสุขมีความสุขในภายในอ่ะมันก็สามารถที่จะอยู่พูดคุยกันได้รู้เรื่อง แสดงว่าอารยธรรมเดิมเขาในถิ่นนี้ ค่อนข้างที่จะ มี ความคอมโพรไมซ์คือรอมชอมมาค่อนข้างสูงนะมันวัฒนธรรมสองฝั่งนี้มันถึงอยู่กันได้แบบ นะแบบสงบสุขได้
ภาพชีวิตพยายามจินตนาการถึงความเจริญรุ่งเรืองของแคว้นศรีจนาศะ หรือเมืองเสมา โดยเทียบเคียงจากตำราต่างประเทศ และปราสาทหินที่มีอายุลักษณะใกล้เคียงกัน เราค้นพบว่า แม้จะเป็นเพียงอิฐก้อนเดียวแต่ก็มีประวัติศาสตร์มากมายให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้าอย่างไม่จบสิ้น
คนเราในยุคสมัยนี้ก็ยังได้ได้ลายพวกนี้มาทำมาพัฒนาเมื่อก่อนอาจจะแกะเป็นหินนะ แต่ทุกวันนี้มาทำเป็นลายผ้า เนี่ยพวกนี้เอามาประยุกต์ใช้เป็นลายผ้าผ้าเนี่ยผ้าโดยเฉพาะเขตอีสานบ้านเราเนี่ย ในเขตนี่แหละเอเชียเนี่ย เนี่ย นำไปใช้ทำเป็นลายผ้าประยุกต์เป็นผ้าขีดผ้าอะไรก็เนี่ย เนี่ยคนโบราณให้เรามาทั้งสิ้นเรื่องราวพวกเนี้ย คนโบราณเขาทำมาอยู่แล้วแต่เราเพียงแต่ apply ไปใช้แล้วก็บอกว่าเอออันนี้อันนี้ผ้าที่โน่นลายผ้าขิดปากธงชัยผ้าแพรวากาฬสินธุ์เนี่ยล้วนแล้วแต่ใช้ลายเดิมๆเนี่ยผมยังไม่เห็นว่ามันจะพัฒนาไปตรงไหนเลยก็ใช้ลายของที่คนโบราณโบราณอันนี้แหละประโยชน์ของไอ้เศษหินที่บอกว่ามันเป็นแค่เศษอ่ะจริงๆมันเป็นมีวัฒนธรรมมีศิลปวัฒนธรรมมันแทรกอยู่เนี่ยเนี่ยพอเราเดินมาสักครู่แล้วก็เจอเนี่ยเศษ เศษเนี่ยเศษดินเผาที่มันลอยขึ้นมาเพราะมันโดนฝนไงมันถูกน้ำชะล้างมันก็ขึ้นมาอันนั้นอันตรงนี้แหละคือข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะ แต่ว่า คนเราไม่เก็บกันแล้วปล่อยผมยังเห็นมีรอยวัวรอยควายเข้ามาเลี้ยงผมว่าถ้าหาก ผู้บริหารในเขตอบตเนี่ยเมืองเสมงเสมานะ คือ
ขุนเขา
ลองศึกษาหน่อยลองศึกษากับคนที่มีความรู้ทางด้าน
สะ พานเชื่อมเผ่า
เกี่ยวกับโบราณคดีอ่ะแล้วจะเห็นคุณค่าของมันเพราะว่าถ้าหากคนเราไม่ไม่ไม่ได้ศึกษาแล้วก็คือไม่รู้ว่าจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยพวกเศษหม้อไหพวกนี้มันสามารถจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นดินในยุคไหนยุคไหนเนี่ยกรมศิลป์ก็ใช้หลักฐานทางเนี้ย
นาสัน
เราเดินมาเราเหยียบ
อันตรการและยิ่งใหญ่
มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มาบรรเลงเพลงไพลกล่อมไพล ก้องดัง สดุดีคุณเขาบุญคุณเจ้าไม่จืดจาง คนใจร้ายทำลายล้าง ห็นเจ้าเจ็บ ข้าปวดใจ
เด็กไปเที่ยวห้างเนี้ยมันได้แค่ความสนุก ไม่มีความรู้และว่ามีมลภาวะที่ไม่ดีกับเด็กด้วยแต่ถ้าเกิดมาอยู่เนี่ยเที่ยวของเกี่ยวกับของปูชนียสถานที่ ของเก่าๆและมาชมในตรงส่วนนี้นะครับ อาจจะมองในสิ่งนี้อาจจะเป็นเป็นแค่หินหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยแต่เขายังเด็กอยู่แต่เป็นการปลูกฝังที่ดีกับเด็ก และ ให้ความรู้กับเขาตั้งแต่เด็กๆอย่างเนี้ยมันก็จะดีนะครับ ปลูกฝังให้เขารู้ถึง สิ่งที่มาที่เกิดของมนุษย์ตั้งแต่เริ่มแรก ยันถึงณปัจจุบันนี้
เรื่องนี้ต้องทบทวนอย่างแรง สำหรับเรื่องการศึกษาของของของคนทั้งโลกด้วยนะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย เพราะถ้าหากเรามีความรู้แล้วเราคงไม่ไปทำอะไรที่มันผิดหรอก ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยในโลกเนี่ยถ้ารู้ว่าผิดคงไม่ทำแต่ที่ทำไปโดยการรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วมันมีคำในพุทธศาสนาอยู่คำหนึ่งนะครับจะฝากไว้ คิดผิดนิดเดียวเนี่ยทำผิดเป็นโยชน์ กันนั้นเราหันมาสอนให้คนคิดดีไหมดีกว่าเรามาดูซากปรักหักพังแล้วเสียดายกว่าจะขุดค้นหันมาสร้างให้คนคิดเป็นดีกว่า ผมว่าดูแลมันยากมากนะ
เพราะทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจัง มีเกิดย่อมมีดับ สุดท้ายสิ่งที่ยังคงเหลือก็มีเพียงคุณงามความดี นี่คือสัจธรรมที่ผมได้รับจากการออกเดินทางค้นหารากเหง้าของตัวเอง การเก็บเกี่ยวความรู้ผ่านอารยธรรมอันงดงาม ขอเพียงเรามีสำนึกดี ลูกหลานก็จะได้รับการสืบสานต่อไปเช่นกัน สวัสดีครับ